สำนักมังกรอนันต์ เสาหลักมังกรโซราโนะริวกะได้มาถึงพื้นที่สำนักมังกรอนันต์ ตามรับสั่งของนายเหนือหัว
ริวกะ สำนักของเรามันมีห้องใต้ดินอยู่นะเจ้ารู้ไหม หากวันใดที่เจ้าต้องการจะจับดาบขึ้นมาก็หาเวลาลงไปด้านล่างนั่นซะ มันมีคัมภีร์อยู่ คัมภีร์ของตระกูลเรามีอยู่2 เล่ม เจ้าลองอ่านดู อาจจะช่วยเจ้าได้ในการฝึกตน เล่มหนึ่งจะเป็นแนวทางให้เจ้าส่วนอีกเล่มพ่อขอสั่งให้เจ้าห้ามเปิดอ่านเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเจ้าอาจจะไขว้เขวในวิถีแห่งนักดาบได้ คัมภีร์นั่นสำคัญมากจงเก็บมันไว้ให้ดี มันเปรียบดังศาสตราวุธในตำนานที่ยากจะหาได้ในพันปี มีเพียงผู้ที่ถูกเลือกจากดวงชะตาที่จะใช้คัมภีร์นั่นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
คัมภีร์ ผู้ถูกเลือก
เป็นคัมภีร์เกี่ยวกับปราณแรกเริ่ม ปราณอัคคีที่สวยงามอย่างแสงจากดวงอาทิตย์ ปราณตะวันยังไงล่ะ
คัมภีร์ปราณตะวันทั้ง13กระบวนท่าเล่มนี้ตัวข้าเคยอ่านแล้ว
ไม่เป็นไรริวกะ แม้เจ้าจะไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกโดยดวงชะตา แม้ตระกูลเราจะไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแต่เราก็เป็นผู้แทนในการเก็บคัมภีร์นี้เพื่อรอวันที่ผู้ถูกเลือกแห่งดวงชะตาจะกำเนิดขึ้นมา
ผู้ถูกเลือกแห่งดวงชะตา
และวันนั้น หากเจ้าพบคนที่เจ้าคิดว่าใช่ เจ้าจงนำคัมภีร์เล่มนี้ไปให้กับเขา เข้าใจใช่ไหมลูกพ่อ
ข้าเข้าใจแล้ว ท่านพ่อ ฮิคาวะมิคาเอรุคนนั้น อาจจะเป็นคนที่เราหวังอยู่ก็ได้ ผ่านมา5 ปีแล้ว ยังไม่ปล่อยวางอีกนะ เซริว
รุนแรงไม่เปลี่ยนเลยนะท่านอาจารย์ ท่านกลับมาเพื่อคัมภีร์นั้นสินะข้าจะบอกให้รู้ไว้ท่านสกิมารุก็ต้องการคัมภีร์นี้เช่นกัน
ราชาอสูรจะเอาคัมภีร์ปราณตะวันไปทำอะไรกัน
ท่านคิดว่าข้าจะบอกเหรออาจารย์ แต่รู้ไว้หากคัมภีร์ตกไปอยู่ในมือท่านสกิมารุเมื่อไหร่โลกนี้จะไม่มีวันเห็นอรุณใหม่อีกต่อไป
เจ้าก็รู้ดีว่าข้ามาเพื่อเอาคัมภีร์ไปให้ผู้ถูกเลือกไม่ใช่เพื่อตัวข้าเอง
ผู้ถูกเลือกอย่างนั้นเหรอ <laughs> คำนี้ข้าได้ยินจากท่านมาหลายครั้งนัก
ถ้าอยากได้มันมากนักก็เข้ามาเลยข้ามศพข้าไปก่อน ปราณมังกรกระบวนท่าที่หนึ่ง
ปราณมังกรกระบวนท่าที่หนึ่ง ผมเที่ยวมังกรฟ้า
ท่านพ่อเคยกล่าวไว้ต่อให้ฝึกตามคัมภีร์ทุกถ้อยคำก็ไม่อาจบรรลุปราณตะวันได้ เว้นเสียแต่เป็นผู้ถูกเลือกโดยดวงชะตา
ผู้ที่ถูกเลือกจากดวงชะตา
ผู้ถูกเลือก และข้าก็ไม่เคยเป็นสิ่งนั้น
ใช่ เพราะแบบนั้น ข้าจึงต้องนำมันไปยังคนที่ถูกเลือกอย่างแท้จริง คนที่ทั้งข้าและท่านพ่อ และแม้แต่ตัวเจ้าเองในอดีต เคยหวังเอาไว้
อาจารย์ ท่านนี่มัน ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ไปเถอะอาจารย์ ตอนนี้มันยังเป็นข้าอยู่ ก่อนที่เรียวโคคุจะคุมร่างนี้อีกครั้ง
งั้นสินะ มีอสูรอีกตนอยู่จริงๆด้วย นั่นคือที่มาของการที่เขามีสี่ตาสินะสี่ตาสองตัวตน
เดี๋ยวท่านริวกะ จำเอาไว้ ท่านสกิมารุไม่ใช่ศัตรูที่พวกท่านจะต่อกรได้ง่ายๆและเขาจะไม่หยุดจนกว่าหน่วยพิฆาตอสูรจะถูกล้างบาง
ขอบคุณและขอโทษ ศิษย์ที่ข้าเคยภูมิใจที่สุด มิคาเอรุ นี่คัมภีร์ที่ว่า
ท่านริวกะ ขอบพระคุณมากครับ จะไม่ทำให้ผิดหวัง
กลิ่นอายอสูรรุนแรงขนาดนี้แต่มันจะเช้าแล้วนะ เดี๋ยวสิอย่าบอกนะว่า